บักสีดา มันสิสุกหรือติเนาะ สงสัยต้องสุกแล้วแน่ๆเลยนี่ หน่วยมันใสๆเลยเด้ เดี๋ยวสิลองอันสับเบิ่ง เพราะมันเป็นบักสีดาน้อยนะพี่น้อง มันบ่แม่นบักสีดาใหญ่เนาะ ก้นใสๆแล้ว อย่าออกไปลูก อย่าออกไป เดี๋ยวให้แม่ไอ้นี่ก่อน แม่ดูฝรั่งก่อน ก็สิสับเบิ่งกันนะ เซาะกินคาต้นมันโลดเนาะ อันมา บักสีดาบ้านเฮาพี่น้อง บักสีดาขี้นก คือสิเหลืออยู่เนาะบัดเนี่ย แต่กินแห้งอยู่ กินบักสีดาน้อยเฮานั่นล่ะ เพราะว่าก็ข้อยสิเซาะเบิ่งเนาะ หน่วยมันเขียวแล้วเด้ โอ้ หน่วยมันเหลี่ยมแล้วเด้ เห็นบ่ เหลี่ยมเมาๆแล้ว มันก็พอกินแล้วเนาะ ก็ดีใจเด้ล่ะเนาะ ปลูกบ่แม่นปีหนึ่งเนาะ ปีกายนี่มันกำลัง นี่ ปีทบปีกับปีหนึ่ง มันน่าสิประมาณปี 6 เดือนนะพี่น้อง เนาะ ก็ไล่เบิ่งโลด ปลูกจากในอีหลีพี่น้อง ปลูกจากเมล็ด ไปซื้อจากร้านเอเชียมาเนาะ หน่วยบักสีดาหน่อยเต็มตะกร้า บัดนี้เอามาเพาะก็เป็นใน อันนี้เพาะให้เห็นอยู่เนาะ ว่าบ่เสียนั่น เพราะว่ามันบ่มี เขาบ่ได้ปลูกบักอัน เขาบ่มีต้นมันขายนะ บักสีดาอันขี้นกนี่บ่มีนะ ข้อยต้องเพาะกินเองเนาะ บางทีมันก็บ่ต้นใหญ่เด้ เฮ้ย มันคือเป็น เฮ้ย ข้อยก็แปลกใจอยู่ มันก็ดีนะว่า เบิ่งแน่ล่ะนะ ต้นซ้ำนี่น่ะ เป็นหน่วยน่ะ เงิดหลาย ใช้เวลาปีครึ่งเอง ดีตัวละมึงเนี่ย จากเมล็ดเลยเด้ มึงเนี่ย เซาะเบิ่งซื่อๆดอก เซาะเบิ่งหน่วยนี่ ถ้ามันบ่แซ่บหรือว่ามันทันได้เอ็นพอกินปานใด ก็สิได้เก็บหน่วยนี้ไว้หั้นนะ เหตุผลที่เซาะหน่วยนี้เบิ่งหั้นนะ เรื่องเป็นจั่งซั้น ได้เซาะแล้วก็สิเอาออกมากินนั่นล่ะ เซาะเบิ่งซื่อๆ หน่วยเหลี่ยมเมาๆอยู่เนาะ ปลูกบักสีดาในบ้านก็ได้กินบัดนี้ เอ้า อยู่เมืองหนาวหั่นเนาะ ปลูกหยังได้ผลผลิตเฮาก็ดีใจเบิดแล้ว มันว่าเมืองไทยเฮาเนาะ มันก็แปลกเนาะ เฮาก็ดีใจหั่นเนาะ ธรรมดาคนไกลบ้าน